ตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไป หาน้องจูนะครับ
เอ้าสวัสดีครับพี่นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอีกเช่นเคยนะครับสำหรับมิตซูพระนครสาขาสายไหมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วง ปลายเดือนเนาะมันจะมีในเรื่องของการส่งมอบค่อนข้างเยอะแต่วันนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับมีความพิเศษก็คือนะครับวันนี้ผมพาพี่น้องทุกท่านนะครับมาดูเจ้าตัวรถ Xpander Cross นะครับสีเทานะครับก็เป็นสีที่รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Xpander นะครับผม นะครับในส่วนถัดมานะครับตัวนี้นะครับพี่ได้อะไรไปบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ4ชิ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับโคนอสนะครับที่เรียกได้ว่า หล่อนะครับสายหล่อนี่ต้อง ยกนะครับให้กับโคนอสรุ่นนี้เลยนะครับพร้อมด้วยนะครับตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับโทนสีจะเป็นโทนสีตัวเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีตัวนะครับตัดนะครับเพิ่มความสวยงามความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นก็คือนะครับ two-tone นะครับผมสีบรอนซ์แล้วก็สีเทาดำนะครับตัดมาอีกนะครับก็คือเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถอีกนิดหนึ่งนะครับให้มันมีมิตินะไม่มืดจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปเพราะเนื่องด้วยนะครับตัวรถก็สปอร์ตอยู่แล้วนะครับตัดด้วยตัว สีแดงนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับอ่ะเราไปดูด้านข้างกันดีกว่าครับ
ไปเลยครับ
ด้านข้างมีอะไรกันบ้างนะครับผม
โอ้โหรถเงาแวบเลยเนาะ
รถเงาจริงนะฮะ ในส่วนถัดมานะครับด้านข้างนะครับก็จะเป็นด้านข้างบันไดข้างนะครับทรงสกีนะครับสีโทนสีดำนะครับที่มีคำว่า Xpander ในส่วนตรงนี้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรายังมีนะครับในเรื่องของคิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ4ชิ้นด้วยกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับลูกค้าเรายังมีนะครับ เบ้าจับนะครับของ Xpander ตรงรุ่นเลยนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งที่ลูกค้าได้ไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายชิ้นมากนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆนะครับแนะนำนะครับว่าลูกค้าท่านนี้ได้อะไรไปบ้างนะครับอ่ะเรามาเปิดดูกันตรงนี้เลย
อันนั้น
เพจนะครับนะเพิ่มความสวยงามนะครับ กันรอยเท่านั้นเองนะครับเวลาในกรณีที่ลูกค้าขึ้นลงนะครับ ก็สามารถกันรอยที่เกิดจาก รองเท้าของเราได้นะฮะ ในส่วนถัดมาด้านหลังนะครับ ก็ยังคงเป็น ความสปอร์ตสไตล์คอนอสนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ ตัดโทนสีเช่นเดิมนะครับ ก็คือสีเทากับสีบรอนซ์ นะครับผมเซ็นเซอร์ของเรานะครับก็นะครับมีอยู่ 2 จุดด้วยกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแล้วถัดมาก็คือส่วนตรงนี้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการ ขับขี่นะครับ ถอยหลังนี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และความพิเศษนอกเหนือจากตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตนะครับแผ่นกล้องกว้างๆนิดนึงเนาะเราลองดูนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ
นี่
นะครับ โอเค นี่คือความพิเศษของอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเปิดปิดโดยใช้เท้า ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการปิดประตูนะครับ สมมติว่าผมยกของก่อนนะ อันนี้ผมฟอร์มยกของโอ๊ะโอ๊ะวางปึ้งแล้วก็ปิดประตูนะครับผม เห็นไหมฮะได้ยินเสียงไหมนะฮะ ใช้งานง่ายนะครับสำหรับ Xpander คันนี้แล้วก็สำหรับของแถมที่เราให้กับลูกค้าไป เรียกได้ว่าออปชันนี้คือไม่ต้องแต่งเพิ่มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่าน ว้าว ข้างในสุดยอดเลยครับ พี่น้อง ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับแหมเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรข้างในของ Xpander คันนี้ไหมครับ แน่นอนครับลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าว้าวมากนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอ Android นะครับ 10 นิ้วด้วยกันนะครับ และความเร็วนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับ รวดเร็วได้ไม่มีกระตุกนะครับ ก็คือความเร็วนะครับ 64 นะครับ และความจุของตัวเครื่องนะครับ 4 จิกด้วยกันนะครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับ เราจะมีนะครับในเรื่องของ Quick Charge นะครับผมเห็นอะไรไหมครับนะปกติไม่มีนะตรงนี้นะครับ แต่อันนี้นะครับลูกค้าขอ Request มานะครับ จัดไปครับสำหรับที่พักแขนนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็สามารถเก็บวางโทรศัพท์มือถือโน่นนี่นั่นเอกสารสำคัญได้นะครับ ก็สามารถใช้ได้ด้วยกันนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของกล้องบันทึกหน้านะครับ ที่เป็นหน้าจอ Android นะครับ อันนี้เราจัดให้กับพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ ถ้าเกิดพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อมายังเพจของเราได้นะครับ เรานะครับมีที่ปรึกษาการขายพร้อมที่จะให้บริการและข้อมูลเชิงลึกให้กับลูกค้าทุกๆท่านแน่นอนครับผม พี่เอกเห็นรถผมไหมอ่ะ
หารถเหรอ
เออหายไปไหนวะ
อ้าว
นั่นน่ะสิ
อ้าวมิตซูเขามีเทคโนโลยีอะไรอ่ะ
ลองระบบ ของ Xpander
เออเขามีระบบอะไรอ่ะ
งงใช่ไหมครับลูกค้า ผมกำลังแนะนำอีกระบบหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการใช้งานสำหรับลูกค้านะครับ เจ้า Xpander คันนี้นะครับ ลองไปฟังดูนะครับ ลองไปดูว่าระบบนี้คือระบบอะไรนะครับ
ว้าว
นี่ไงครับพี่น้องนี่ไงครับลูกค้านะครับในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยไปจอดนะครับแล้วก็พยายามที่จะค้นหารถเองตามห้างต่างๆนะครับระบบเหล่านี้ช่วยกับลูกค้าได้นะครับสำหรับตัวระบบ
ว้าว สว่างอลามตา ในที่มืด
Welcome Light นะครับแล้วจะมีสัญญาณเสียงนะครับให้กับลูกค้าด้วย นะครับเดี๋ยวเราลองไปล็อกรถดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับฟังก์ชันมันทำอะไรได้บ้างนะครับลองดูครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงสองครั้งนะครับเสียงเหล่านี้นะครับก็คือนะครับ สัญญาณเตือนนะครับให้ลูกค้านะครับ รับทราบว่ารถได้มีการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับมิตซูบิชิสายไหมที่นี่เท่านั้นที่ให้ลูกค้านะครับได้นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วไปเจอกันนะครับวันรับรถนะครับบ๊ายบาย
บายบาย